สบายดีสิัสชาวันนี้โน่นี่จะพาทุกคนมาเขียนมุมเกี่ยวกับภาษาเวียดน้อยหนึ่งในเวลาที่เรากินซึ่งวันนี้จะกินย่างเข้ามาเบิรงกันเลยมีมีมีภาษาเวียดเอรนว,ว่ามีมีมีแปลว่ามีตัวนี้ภาเซเวอร์ว่ามีอ่ะ เนี้ยแปลว่าซอมซอม<อ>นี่เราจะมาลองกินเนาะลองกินดูว่ารสชาติเป็นอะไรซิมภาซาเียดเขาจะเอินว่าเนมเนม เป็นมาซ์สีมือว่ะของสมาร์ทวเนิ้มถือซีม์นอนวล้มหัวล้มพาสซาเวียแตแปลว่าเสียปลายเสียปลายเนาะตัวอย่างถ้าว่าหอยยักษ์ใจเป็นประโยกสิว่าค่อยมาเกินยมี ไม่มากินมิลา่ากับซเวียรเขาเจ้าเลย่าโดยเสื้อที่อันมีโดยเสื้อที่อันมีคอยซามากินไรทุกมือคอยซามากินไรทุกมือโดยก๋อเทอันเดียดทางไงโดยก๋อเทอันเดียดทางไง แล้ว้องตางด้วยน้ำเนาะน้ำค่ะท่าเบียดเอินวาาเนื้อเนื้อน้ำอันนี้เอินว้าก๊กก๊กแต่วาจอกบายบายทุกคน เดีย๋ยวพัคติ๊บมนีนี่เดอร์แล้วน,น,นี่จะมาอัพคลิปลงให้เบิรงเนาะจะอดเลย